รองประธาน YLG Bullion International นะครับ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะ ตอนไปฟังดูว่าแนวโน้มราคาทองคำจะเป็นขาขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิสุทธิ์และคุณบุรกิจค่ะ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ราคาทองคำแนวโน้มของสัปดาห์นี้ครับ เห็นว่ามี คนบอกว่าทองคำเนี่ยเริ่มจะเข้าสู่ภาวะขาขึ้นแล้วหรือไงฮะจ๊ะคุณพวรรณ์นะ
ค่ะเราก็มองว่าโอกาสที่มันจะเป็น sideway up เนี่ยเริ่มค่อนข้างที่จะเห็นไซด์ชัดขึ้นนะนะคะ
ครับ ครับผม
แต่ยังคงไม่สามารถฟันธงได้ว่าใช่หรือไม่จนกว่าจะผ่านอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะ
อืมครับ อ๋อครับ
เอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยตอนประกาศ จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขามีการคาดการณ์ว่าควรจะออกมาอยู่ที่
ฮะ
สองจุดห้า แต่พอผลประกาศออกมาอยู่ที่
ครับ
สองจุดสอง ทำให้นักลงทุนขาดความมั่นใจจึงเทขาย ยู เอสดอลลาร์มาแล้วก็มาซื้อทองคำเพิ่มขึ้นทำให้ทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ
อืม ฮะ ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้แต่วันนี้เนี่ยเราต้องจับภายในอาทิตย์นี้เราต้องจับตามองว่าทองคำสามารถผ่านแนวต้านที่
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ไหมเอ่อถ้าสามารถยืนอยู่เหนือ
อืม
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เราถึงมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นได้ แต่ถ้าถามดิฉันดิฉันก็ยังแนะนำให้นักลงทุนลงทุนในก่อนนะคะ
อืม ครับ
ถ้าทองย่อก็ให้ซื้อซื้อแล้วขายถึงเราจะมองว่าเป็น sideway up เพราะว่าวันสุดท้ายของอาทิตย์นี้คือวันที่ประกาศตัวเลข
ฮะ
non-farm payroll หรือการจ้างงานนอกภาคเกษตรเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ค่อนข้างมีความสำคัญกับทองคำค่อนข้างมาก
อืม
ถ้า expect ไว้ว่า ยอดประมาณ สองแสน คนที่จะมีการจ้างงานเนี่ยแล้วตัวเลขมันขึ้นหรือมันลงตัวนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะบอกได้ว่าเอ่อเทรนอาทิตย์หน้าน่าจะเป็น trend up หรือ trend down เพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปจนถึงวันพฤหัสเนี่ยให้นักลงทุนลงทุนในกรอบแนวรับเรามองอยู่ที่
อืม ครับ
หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือสองหมื่นสามพันเก้าร้อย
ฮะ
บาทต่อบาททองคำนี่คือรับที่หนึ่งรับที่สองอยู่ที่
ฮะ
หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือสองหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบ
ฮะ
บาทต่อบาททองคำส่วนแนวต้านนะคะถ้าเป็นของอาทิตย์นี้เรามองอยู่ที่
ฮะ ฮะ
หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นต้านที่หนึ่ง
ครับ
ต้านที่สองเรามองอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบ บาทต่อบาททองคำจนกว่าการประกาศนอกนอกภาคการเกษตรออกมาถึงจะสามารถประเมินได้ว่าตอนนี้เป็นเทรนขาขึ้นแล้วจริงๆปัจจัยสัปดาห์นี้นะคะที่ต้องติดตามเนี่ยมันวันพุธจะมีการประชุมของเอ่อกระทรวงการคลังยูโรโซนซึ่งจะมีนโยบายเกี่ยวกับการเงินเข้ามาเนี่ยนักลงทุนต้องจับตามองว่าจะมีมีนโยบายที่เป็นบวกมีการระดมเงินเข้ามาช่วยเพื่อเอ่อเอ่อประเทศที่มีหนี้ไหมอันนี้คือวันพุธนะคะวันพฤหัสเนี่ยจะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางเอ่อ
ครับ อืม อืม โอ้ครับ อืม ฮะ ฮะ อืม ฮะ
ของยุโรปว่าจะมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยหรือเปล่า
อืม
ในวันเดียวกันวันพฤหัสนี้ก็จะมีแถลงนโยบายทางการเงินของ อี ซี บี เข้ามาอีกเพราะฉะนั้นสองตัวนี้เป็นตัวที่ต้องจับตามองและตัวที่เป็นเป็นตัวสำคัญก็คือการจ้างงานนอกภาคเกษตรวันศุกร์
อืม อืมอ่า
สามสี่ตัวที่ดิฉันจับมาให้มองเนี่ยมีความสำคัญทั้งนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากจันทร์ถึงพุธเนี่ยมันจะมีตัวเลขเยอะแยะเลยที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการวันพุธจะมีการประกาศสต็อกน้ำมันของ
โอ้ครับ อืม
อี ไอ เอ แต่จริงๆตัวอี
ครับ
ไอ เอ เนี่ยมันเป็นมันเป็นแค่แค่ตัวเล็กไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่เพราะนั้นสี่ตัวที่ดิฉันกล่าวมาข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวที่นักลงทุนต้องจับตามองค่ะ
ครับ ฮะ โอ้ครับแล้วระหว่างเอ่อ ประเด็นของทางยุโรปกับประเด็นของทางสหรัฐนี่เอ่อส่วนไหนที่มีความสำคัญ ที่จะทำให้ราคาทองคำนี่เคลื่อนไหวฮะ
ถ้า ก็น่าจะเป็นสหรัฐที่มีความสำคัญมากกว่าเพียงแต่ดิฉันที่ยังไม่ได้พูดถึง
อืม ครับ
ไปแตะเรื่องน้ำมันเพราะว่า
อืม
ตัวนี้ตัวน้ำมันเนี่ยเราน่าจะมองว่าอิหร่านมีปฏิกิริยาอะไรเพิ่มขึ้นบ้าง
ครับ
ถ้าอิหร่านยังไม่มีมาตรการใดๆเพิ่มขึ้นมาต้องรอการประชุมครั้งต่อไปในเดือนพฤษภาคมเนี่ย
อืม
ก็ยังบอกว่าตัวน้ำมันยังไม่ใช่นัยยะสำคัญในช่วงนี้ค่ะ
อืมครับแต่ว่าน้ำมันช่วงนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะคุณพวรรณ์นะ
ค่ะ ก็ไปตามกระแสค่ะจนกว่าจะมีการประชุมครั้งต่อไปรู้สึกจะวันที่ยี่สิบกว่าของพฤษภานี้ค่ะ
ฮะ อืมแล้วเรื่องของเฟดที่ประกาศออกมาทำนองว่าเอ่อ สถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยก็ยังไม่ค่อยสู้ดีอาจจะมีการเอ่อออกมาตรการอาทิเช่น จี อี สาม อะไรอย่างนี้เนี่ยจะมีผลต่อราคาทองคำไหมฮะ
ก็มีผลมาแล้วทองคำรับข่าวถึงสามารถมายืนอยู่เหนือ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ได้สังเกตจากเดือนที่แล้วทั้งเดือนเนี่ยแตะหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ
อืมครับ ครับ
ยืนอยู่ไม่ได้นานแล้วก็ร่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์นี้เรามองว่าโอกาสที่จะยืนอยู่เหนือ
ครับ
หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มีดิฉันเลยแนะนำว่า
ครับ
ทุกครั้งที่ย่อเนี่ยควรจะซื้อเข้ามาก่อนเพราะโอกาสที่กลายเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยกำลังจะมาแล้วค่ะ
อืม โอ้ครับผมครับเขาเรียกว่าต้องเริ่มซื้อแล้วนะ
ค่ะต้องทยอยสะสมแล้วค่ะ
ครับอืม
ค่ะ
แล้วเอ่อคุณพวรรณมองว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยอย่างแนวโน้มอาทิตย์หน้าที่ว่าพอพอมองจากข้อมูลที่คุณพวรรณบอกแล้วเนี่ยและราคาขยับขึ้นไปอยู่แถวแถวหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหรือหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเทรนขาขึ้นเนี่ยมันจะอยู่ในขาขึ้นนี่ยาวนานฮะ
คือต้องมองปัจจัยหลายอย่างประกอบถ้ามองปัจจัยทางเทคนิคเนี่ย
ครับ อืม
moving average เจ็ดสิบห้า วันกำลังจะตัดกับ สองร้อย วัน ถ้าสมมติตัดได้เนี่ยเขาเรียก golden cross มันกำลังจะปรับตัวขึ้น
ครับ
อาจจะใช้ระยะเวลาได้ประมาณสักหนึ่งเดือน แต่ถ้ามันยังไม่ได้ตัด
อืม
ตอนนี้ที่ไม่สามารถบอกได้ว่ากลับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วยังมันกำลังจะแตะยังไม่ได้ตัด เพราะฉะนั้นต้องมองจนอาทิตย์หน้าว่าถ้ามันตัดแล้วเนี่ยถึงจะสามารถประเมินได้ว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นค่ะ
ครับ อืมครับผม
แต่หลังถึงหลังเอ่อพันหกร้อยแปดสิบเนี่ยพันเจ็ดร้อยเอ่อพันเจ็ดร้อยถ้วนๆเนี่ยก็เป็นตัวแนวต้านสำคัญ
อืม
ซึ่งอันเดือนที่แล้วเนี่ยพยายามที่จะผ่านก็ไม่สามารถผ่านได้ค่ะ
อืมครับผมก็เรียกว่าพันเจ็ดนี่ก็ยังแข็งนะเป็นแนวต้านสำคัญ
ค่ะก็ ใช่ค่ะนักลงทุนถ้าถ้ามองยังไม่ชัดเจนเนี่ยลงทุนในกรอบปลอดปลอดภัยที่สุดค่ะ
นะฮะ อืม ครับผมครับ
ค่ะ
อย่างนี้นี่ก็เรียกว่าช่วงนี้ก็ยังเหมือนกับอยู่ในช่วง sideway นะ
Sideway แต่เป็น sideway up ค่ะ
แนะนำให้นักลงทุน นี่เริ่มเข้าไปซื้อ
ค่ะ
ทยอยเก็บไป
ใช่ค่ะอย่างเดือนก่อนๆที่มันเป็น
อืม
sideway down ก็จะแนะนำว่าทยอยอย่าเพิ่งเยอะ แต่ถ้าเอ่อในเทรนด์อาทิตย์นี้เราเชื่อว่าเป็น sideway up ค่ะ
ครับผม
ถ้าอาทิตย์นี้ไม่สามารถยืนต่ำกว่า พันหกร้อยสี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เรามั่นใจว่าน่าจะเป็นเทรนด์ขาขึ้นค่ะ
โอ้ครับผมครับท้ายนี้มีอะไรจะบอกกล่าวกับนักลงทุนบ้างครับ
ค่ะ ก็ทยอยสะสมค่ะ
อืม
แต่ถึงจุดที่ขายก็ให้ขาย เพราะว่าในเมื่อทรายยังไม่ชัด
ครับ
อเมริกายังไม่ได้ประกาศออกมาจริงๆ ว่าจะมี คิว อี สาม แค่แค่เป็นการเกริ่นว่าพร้อมที่จะใช้
อืม
คิว อี สาม ก็ยังไม่ได้แปลว่าจะใช้จริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็ลงทุนในกรอบไปก่อนจนกว่าจะประกาศว่ามีการใช้
ครับ
คิว อี สาม
อืม
เพราะหลัง คิว อี สาม เราเชื่อว่าทองคำมีการบูสต์ขึ้นมาอย่างน้อย ร้อยถึงสองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โอ้ครับ ครับผมครับก็เรียกว่าต้องรอนะขอบคุณครับคุณพวรรณครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับมาก็คุณพวรรณนะฮะก็แนะนำว่าตอนนี้ก็ค่อยๆทยอยเก็บแล้วเพราะว่าดูแล้วมันจะเป็นช่วงขาขึ้นแต่มันยังอยู่ในระยะไซด์เวย์อยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ
นะคุณบุรกิจก็คงต้องรอดูข่าวสารที่จะออกมานะช่วงสัปดาห์นี้นะหลายเรื่องที่สำคัญนะวันพุธเห็นบอกประชุมกลางยุโรปวันพฤหัสก็อัตราดอกเบี้ยในยูโรนะแล้วก็วันศุกร์นี่ก็เรื่องของ Non-Farm Payroll การว่างงานในอเมริกา
ใช่ครับ
อันนี้ก็นักลงทุนเองนี่ก็ต้องตื่นตัวนะคุณบุรกิจนะ
ครับจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยผมมีอีกข่าวอีกชิ้นหนึ่งครับตอบรับวันพรุ่งนี้ครับหรือวันเมเดย์หรือว่าวัน
อ่าเป็นยังไง ครับ
Labor Day ครับก็คือเอ่อ
อ่า